ปิดฉากเจ้าพ่อสแกมเมอร์ เมื่อชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน คุมตัวนายเสอจื้อเจียง เจ้าพ่อแห่งชเวโก๊กโก เพื่อส่งกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีน นายเสอจื้อเจียง คือผู้อยู่เบื้องหลังอาณาจักรเว็บพนัน และแก๊งสแกมเมอร์ขนาดใหญ่ในชเวโก๊กโก ประเทศเมียนมา เขาถูกตำรวจไทยจับกลุ่มตามหมายแดงของตำรวจสากล ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองห้าหกห้า ในข้อหาหลอกลวงประชาชนผ่านเว็บพนันออนไลน์ แต่กว่าจะถึงวันนี้ นายเสอได้ยื่นสู้คดีในศาลไทยมานานกว่า สอง ปี อ้างว่ากฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนของไทยขัดรัฐธรรมนูญ แต่สุดท้ายศาลก็มีคำพิพากษายืนให้ส่งตัวเขากลับไปรับโทษที่จีน บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิตึงเครียดสุดๆครับ มีการวางกำลังคุ้มกันอย่างแน่นหนา และทันทีที่เขาปรากฏตัว ผู้สื่อข่าวพยายามยิงคำถามใส่ แต่เขากลับมีสีหน้านิ่งเฉย และไม่ตอบคำถามใด ๆ แม้แต่คำเดียว นี่เป็นการส่งสารเตือนไปยังเจ้าพ่อแก๊งเทาคนอื่นๆว่า ไม่ว่าจะหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน สุดท้ายก็หนีกฎหมายไม่พ้นครับ